หลอนไดอารี่
โอ้ยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะไอ้เทิด
เอาไปเยอะๆเลยยายนี่ฉันเพิ่งยิงขึ้นมาจากห้วยเลยนะ เทิด ชายหนุ่มวัยสามสิบ ที่เพิ่งกลับมาจากการดำน้ำยิงปลา เขาบอกกับยายแลที่กำลังยืนเลือกปลาอยู่ ซึ่งเขามักจะเอามาขายให้แกอยู่เป็นประจำ ขณะนั้น ตาผวน สัปเหร่อขี้เมาประจำหมู่บ้าน ก็เดินกอดขวดเหล้าผ่านมาพอดี เธอจึงร้องทักไปตามประสา เอาแต่หัววันเลยเหรอตาผวน เดี๋ยวหลวงพ่อก็ดูเอาหรอก มึงก็อย่าปากโป้งสิวะกูอุตส่าห์ออกมากินนอกวัด เอาปลานิลน้อยไปปิ้งกินไหมตา เออถ้าให้ฟรีกูก็เอาหมดแหละ เธอที่ได้ยินอย่างนั้น ก็กวักมือเรียกตาผวนให้มาเอาปลา ซึ่งแกก็เดินตีนเปล่าโซเซเข้ามา วันนี้ฉันได้มาเยอะรู้งี้ไปยิงตั้งนานแล้ว มึงไปยิงที่ไหนมาวะ ก็ห้วยหลังวัดไงตา ตาผวนที่กำลังยกเหล้าขึ้นกระโดก ก็ถึงกับสำลักด้วยความตกใจ แม้แกจะเป็นสัปเหร่อแต่ใครๆก็รู้ว่าตาผวนนั้นกลัวผีขึ้นสมอง ตรงนั้นมันเป็นป่าช้านะโว้ย มึงก็กล้าไปเนาะไอ้เทิด เทิดไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด เขารู้ดีว่าก่อนจะมีห้วยตัดผ่าน ที่ตรงนั้นเคยเป็นป่าช้า แถมยังมีเสียงร่ำลือกันถึงความเฮี้ยน แต่เมื่อสองสามวันก่อน เขาเห็นคนจากอีกหมู่บ้านหนึ่งมายิงปลาที่ห้วยหนี แล้วได้แต่ปลาตัวใหญ่ๆกลับไป เธอจึงตัดสินใจลองไปดู ซึ่งเขาก็ได้มาแต่ตัวใหญ่ๆตามคาด วันต่อมา ด้วยความที่แอบงีบหลับจนเพลิน รู้ตัวอีกทีก็เริ่มเย็นแล้ว เธอจึงรีบหยิบหน้าไม้ที่ใช้ยิงปลาและอุปกรณ์อื่นๆก่อนจะขี่มอเตอร์ไซคันเก่าออกไปทันที ซึ่งระหว่างที่กำลังอ้อมไปทางหลังวัด เขาก็เห็นตาผวนเดินโซเซอยู่ข้างทางจึงบีบแตรเรียกแก ไปด้วยกันไหมตา จะมืดค่ำอยู่แล้วมึงยังจะไปอีกเหรอ เวลานี้ก็ดีปลามันจะได้ไม่ว่ายหนี สรุปตาจะไปด้วยไหม ตาผวนรีบส่ายหน้าพลางโบกมือปฏิเสธ ทำให้เทิดยิ้มขำ ก่อนจะนึกอะไรดีๆออก ด้วยความอยากแกล้งเทิดจึงบอกไปว่าถ้าตาผวนยอมไปด้วยเขาจะยิงปลาช่อนตัวใหญ่ให้ไว้ทอดพริกกินแกล้มเหล้า พอได้ยินอย่างนั้น ตาผวนก็ถึงกับเปรี้ยวปากรีบพยักหน้าโดดขึ้นบ่อหลังทันที พวกเขาขี่อ้อมมาจนถึงหลังวัด ซึ่งไม่มีกำแพงกั้น พอมองไปก็จะเห็นป่าช้า ส่วนฝั่งซ้ายคือห้วยที่ไหลตัดผ่าน มีต้นกกขึ้นรกเต็มไปหมด เทิดขี่ตรงมาเรื่อยๆ ก่อนจะจอดตรงจุดเดิมที่เคยมาเมื่อวาน มึงอย่าไปนานนะไอ้เทิดกูยิ่งกลัวๆอยู่ ตาผวนว่า ก่อนจะเดินไปหาที่นั่ง พร้อมกับยกเหล้าขึ้นกระโดก ส่วนเทิดก็สวมไฟคาดหัว ก่อนจะเหน็บถุงตะข่ายใส่ปลาไว้ที่เอว แล้วถือหน้าไม้เดินลงน้ำไป ชายหนุ่มดำผุดดำว่ายอยู่พักใหญ่ ซึ่งวันนี้เขาก็ยิงได้แต่ตัวใหญ่ๆเหมือนเคย จนเวลาล่วงเลยไป จังหวะที่เทิดโผล่ขึ้นมาจากน้ำเขาก็พบว่าตอนนี้เริ่มโผล่เพลแล้ว ชายหนุ่มกวาดสายตามองไปรอบๆก็ไม่เห็นตาผวนอยู่แล้ว เขาจึงว่ายกลับขึ้นฝั่งเพื่อเอาปลาในถุงตาข่ายใส่ถังไว้ พอฟ้าเริ่มมืด เทิดก็เปิดไฟฉายบนหัว พลางมองไปรอบตัวอีกครั้ง ซึ่งเขาไม่เคยอยู่จนมืดค่ำขนาดนี้มาก่อน แม้บรรยากาศจะดูวังเวงชอบกล แต่จะกลับไปตอนนี้ก็ยังไงอยู่ เพราะยังได้ปลาไม่ถึงครึ่งถังเลย คิดได้ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจกลับลงน้ำอีกครั้ง ภายใต้ลำห้วยสีขุ่น มีเพียงแสงจากไฟฉาย ที่สาดส่องหาปลาที่ซุกซ่อนอยู่ เถิดดำน้ำต่อไปเรื่อยๆก่อนจะเห็นปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่ง ลอยนิ่งอยู่ตรงเนินดินข้างขอนไม้ เขาค่อยๆยกหน้าไม้ขึ้นเล็ง แล้วยิงออกไป แต่จังหวะนั้น มันกลับสะบัดตัวหนีได้ทัน จนฝุ่นตะกอนลอยฟุ้งเต็มไปหมด พอเหลือบไปเห็นหัวกะโหลกคน เขาก็ตกใจรีบว่ายไปอีกทางทันที ชายหนุ่มค่อยๆแหวกกอสาหร่ายดำส่องหาปลาไปเรื่อยๆซึ่งดูเหมือนมันจะหายากขึ้นทุกที ทันใดนั้น เขาก็เห็นปลาช่อนแอบอยู่ใต้กอสาหร่ายเบื้องหน้า ชายหนุ่มค่อยๆเล็งไปที่มัน ก่อนจะกลั้นใจยิงออกไป ซึ่งคราวนี้ เขารู้ได้ว่าโดนแน่ๆจึงรีบสาวเชือกดึงกลับมา แต่แล้ว สิ่งที่ดึงมานั้น กลับเป็นศพของคน ก่อนในตาขาวขุ่นของศพจะขยับมองมาที่เธอ ทำเอาเขาสติหลุดเผลอร้องลั่นจนสำลักน้ำรีบตะเกียกตะกายว่ายกลับขึ้นฝั่งด้วยความกลัว ในขณะที่กำลังวิ่งกลับไปที่รถ เถิดก็สะดุดล้มจนหน้าคว่ำ พอหันกลับไปมอง ก็เห็นว่าเป็นท่อนขาของคนโผล่ออกมาจากกอโก ทำให้เขายิ่งกลัวมากกว่าเดิม ก่อนจะรีบลุกขึ้นวิ่งกลับไปที่รถทันที ไอ้เทิด โถตะผวนตกใจหมด รีบขึ้นรถมาเร็วผมถูกผีหลอก เทิดบอกอย่างร้อนรน ก่อนจะขี่รถออกไป ระหว่างทางเขาก็เล่าทุกอย่างให้ตาผวนฟัง จนเมื่อมาถึงหน้าวัดจึงจอดรถส่งตาผวนลง แต่พอหันกลับไปมองด้านหลัง ก็ไม่เห็นตาผวนแล้ว ทั้งๆที่นั่งซ้อนท้ายกันมา รุ่งเช้า เทิดเดินถือถังปลากะจะมาขายให้ยายแหล่ที่บ้าน แต่ก็เห็นยายแหล่เดินสวนออกมาพอดี ยายจะไปไหน
อ้าวไอ้เทิด เอ็งรู้หรือยังตาผวนมันตายแล้วนะ
อย่าพูดบ้าๆนะยาย
เอ้าไม่เชื่อก็ไปดูสิข้ากำลังจะไปดูศพมันที่วัดเนี่ย
ว่าจบ ยายแหล่ก็รีบจ้ำอ้าวไปทันที ปล่อยให้เทิดได้แต่ยืนงงกับสิ่งที่ได้ยิน ก่อนที่เขาจะรีบเดินตามไป พอมาถึง เขาก็เห็นคนมุงกันอยู่บนศาลา จึงพยายามแทรกตัวเข้ามา และเห็นว่าร่างที่นอนอยู่ คือตาผวนจริงๆพลันสายตา ก็เหลือบไปเห็นที่ขาของตาผวน ซึ่งมีรอยสักอยู่ตรงข้อเท้า
สงสัยมันเมาถึงเดินไม่ดูตาม้าตาเรือ มีคนเจอมันนอนคว่ำหน้าจมโคลนอยู่ห้วยท้ายวัดโน่น
เทิดนึกถึงท่อนขาเมื่อคืนนี้ที่มีรอยสักแบบเดียวกัน ชายหนุ่มขนลุกขนชันไปทั้งตัว เพราะถ้าขานั้นคือตาผวน และแสดงว่าที่นั่งซ้อนท้ายกลับมาด้วยก็คือผีแน่ๆแต่เขาก็รู้สึกผิดไม่น้อย ที่เป็นคนเอ่ยชวนตาผวนให้ไปที่ห้วยด้วยกัน จนมาเกิดอุบัติเหตุตายไปแบบนี้ หลังจากวันนั้น ก็ได้ยินเสียงล่ำลือกันมา ว่ามีคนเห็นตาผวน เดินเที่ยวขอปลาช่อนกับคนที่ไปยิงปลาแถวนั้น ซึ่งตั้งแต่ที่ตาผวนตาย เถิดก็ไม่ได้ไปที่ห้วยท้ายวัดอีกเลยและเปลี่ยนไปยิงปลาที่อื่นแทน โดยทุกครั้งที่ยิงปลากลับมาได้ เถิดก็จะนำปลาช่อนทอดพริกเกลือมาไหว้ตาผวนอยู่บ่อยๆเพราะตนนั้น ยังคงรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง เจอผีคืนยิงปลา สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ